สวัสดีครับ ผมร้าน PL แทรกเตอร์นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งรายการเลยนะครับ L4018 SP นะครับ รถจดทะเบียนปี 65 เป็นรถไร่แท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบตัวรถครับผม ดูท้ายกันไปก่อนครับ ท้ายสวยๆเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลล้อหลังครับผม มาพร้อมผานสี่ครับผม ผานสี่ตรงรุ่นนะครับของตราช้าง ผานก็สวย รถก็สวยครับ ยางเต็มสี่เส้นนะครับ ยางเดิมโรงงานเลยนะครับ สีเดิมก็โรงงานครับผม ยังไม่ขึ้นสนิมครับ ยังไม่มีผุนะครับ คันนี้สวยครับ สวย รถจดทะเบียนปี 65 ครับผม คลัตช์ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ สีเดิมๆเลยครับผม รถไร่แท้ๆ L4018 SP ครับผม ดูครับ เดี๋ยวพาชมความสวยครับผม ใบดันหน้ายังเต็มเลยนะครับ คันนี้สวยครับ สวยสวยครับ รับประกันไม่มีผิดหวังครับ เครื่องเกียร์เดิมๆครับ นิ่มๆเลยครับคันนี้ รถใช้งานน้อยๆครับผม เดี๋ยวพาดูครับ มาร์คเครื่องยังอยู่ครบนะครับคันนี้ มาร์คเครื่องก็ยังอยู่ครบ เป็นรถไร่แท้ๆเลยนะครับคันนี้ สีเดิมๆเลยครับผม สีเดิมๆยังไม่เคยทำสีเลยนะครับ มาร์คอยู่ครบทุกจุดครับผม ซีลล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ มาร์กยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวดูชั่วโมงครับผม ชั่วโมงน้อยจริงๆครับคันนี้ รถคันนี้ 934 ชั่วโมงครับผม รถสวยครับ ฝากระโปรงนี่ไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ฝากระโปรงนี่กริบเลยครับ แทบไม่มีรอยเลย หลังคายังไม่มีแตกนะครับผม สนใจนะครับ ร้าน PL แทรกเตอร์ ตั้งอยู่อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ 084-548-6359 ครับผม ซื้อรถร้านนี้ไม่มีผิดหวังครับผม ขอบคุณครับ